สวัสดีมายาชาแนลครับ
สวัสดีมายา Channel นะครับผมปอนด์พลวิทย์นะครับ
ครับสกายวงศ์รวีครับผม
อ่า วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ให้เราเล่าผัดกันเล่าเรื่องเพื่อนที่น่าประทับใจก็ได้จะเผาก็ได้แต่เพื่อนเราอ่ะจะพูดได้แค่ขอบคุณครับ
อ่า อ่า ขอบคุณครับ
อ่ะ แสดงว่าตอนเนี้ยเขาโต้ตอบอะไรไม่ได้เราอยากเผาอะไรเราเผาได้เลยเต็มที่
เริ่มที่ใครก่อนนะ
เริ่มที่ใครก่อน <laughs> เริ่มที่ผมก่อนแล้วกันนะครับ
เริ่มที่ปอนก่อน ขอบคุณครับ
ยัง
โอเค
สกายเป็นคนที่ อ่อนโยนมากๆเวลาเจอกันทุกรอบสกายจะ สวัสดีผมเหมือนผมเป็น คนที่
จริงใจหน่อยจริงใจหน่อยถ้าจะหลอกเขาก็หลอกให้มันเนียนๆหน่อย
ลองเนียนๆหน่อยเนาะจริงๆสกายมันแบบ มีแต่เรื่องดีๆอ่ะ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
นี่คือได้แล้วเหรอนี่คือได้อันหนึ่งแล้วเหรอ
ไม่เขาจะพูดอะไรไม่ได้นอกจากขอบคุณครับ เออ
เอาจริงๆมันยากมากเลยนะการที่แบบ อ่ะสกายมีอะไรจะมีพูดกับผมไหม
ปอนเหรอ <coughs> บรรยายแล้วกันบรรยายรายละเอียดก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆปอนตอนเข้ามาตอนแรกมีความคล้ายผมมากฮะ แบบว่าเงียบๆแล้วก็ ไม่ค่อยแบบว่าไปสุงสิงกับใคร ใช่ก็มองปอนในตอนแรกเหมือนเห็นภาพเราในอดีตที่เราได้ก้าวเท้ามาเหยียบบ้านนาดาวครั้งแรก
อืม
ขอบคุณซี่ขอบคุณซี่
ขอบคุณครับ
เออมัวแต่ชักช้าไม่ได้เรื่อง
สรุปมันดีป่าวะ
เออมันดีมาก
สรุปมันดีหรือมันไม่ดีเนี่ย
บรรยายบรรยายบรรยายให้คนดูตัดสินเอง
อืมแสดงว่าภาพแรกเราต้องรู้สึกเอ็นดูเขามากๆแน่เลยอะ
ไม่ฮะไม่ฮะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะก็ เอ็นดูไหมเหรอก็แค่รู้สึกว่ามันน่าจะแบบเป็นเพื่อนเราได้
อืม
อ่า
ใช่ครับเพราะว่า จริงๆก็ไม่ใช่แค่ผมอะคนอื่นเขาก็ดูแล้วก็รู้สึกว่ามัน ปอนมันมีความคล้ายผม
อืม
ในเรื่องของนิสัย
อืม
แล้วจำได้ไหมว่าเราเริ่ม make friend กันยังไง
จำได้ปะ จำได้ไหมฮะพลวิทย์
เจอครั้งแรกเมื่อไหร่วะ
เอาไงกับมันดีเนี่ย เจอครั้งแรกก็น่าจะตอนพวก outing บริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะ น่าจะ
ใช่เหรอ
อ่ะถ้าไม่ใช่ก็พูดมาสิว่าตอนไหนอ่ะถ้าไม่ใช่ก็พูดมาสิว่าตอนไหน ก็ช่วยคิดอยู่นี่ไง
ใช่เหรอ
เจอกันที่สิงคโปร์หรือเปล่า
A few minutes later.
Outing วะ
เอ้ยเป็นไปได้อะ
เออ outing เถอะ
เราไม่เคยทำงานด้วยกันอ่ะเออ น่าจะเป็น outing ถ้างั้น
อ่า ใช่ outing แล้วก็น่าจะแบบเจอกันแต่ว่าตอนนั้นก็น่าจะยังไม่ได้คุยอะไรกันเยอะ น่าจะมาแบบ ice breaking ตอนที่แบบ มีปาร์ตี้อะไรอย่างงี้เล็กน้อย
อ่าใช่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 
ใช่ เพราะว่าปอนนี่เป็นคน สายปาร์ตี้มากๆครับอย่าให้ปอนได้ แตะอะไรสักอย่างนะ
เขาไม่พูดกันเขาไม่พูดกัน <laughs> เขาไม่พูดกัน
ไม่พูดกันอะไรยังไม่ได้พูดอะไรไม่ดีเลย
อ๋ออ๋อโอเคโอเคร้อนตัว
ก็ปาร์ตี้แล้วก็สนุกไงสนุกแล้วก็ทำอะไรแผลงๆไม่ได้พูดอะไรเลย
ร้อนตัวร้อนตัวร้อนตัว อ่ะ ล็อกแรกล็อกแรก
<laughs>
อ่ะตาผมใช่ไหม พูดเลยว่าครั้งแรกที่เข้ามาในนาดาวเนี่ยมีแต่คนเหมือนกันนะชอบมีคนบอกว่า
ไม่ก๊อปปี้ด้วยว่ะ
ผมไม่ได้เหมือนสกายแต่ว่าเขาจะทิ้งท้ายว่าเหมือนสกายสมัยก่อนเลย หน้าแกล้ง
อืม
อืม
หน้าตบหน้าตบ
ไอ้เต้าเนี่ยเหรอไอ้เต้าเนี่ยเหรอ
เฮ้ยอันนั้นก็น่ารักไป แต่คือแบบเป็นคนที่แบบเข้ามาแล้วแบบน่าแกล้งอ่ะก็คือเอ้ยเอาจริงๆแบบผมติดตามสกายตั้งแต่สมัย ฮอร์โมนเนอะสมัยแบบ casting อะไรอย่างเงี้ยดูสกายแบบ
อืม
ไม่มีความเหมือนผมเลย
เอ้า
สกายเป็นคนที่ เงียบ ขรึมขรึม
เอาแล้วคุณเป็นคนยังไงแล้วหรือผมพูดได้แค่ขอบคุณครับใช่ไหมฮะขอบคุณครับ
ลา
ใช่ใช่
สกายเป็นคนที่ เงียบขรึมขรึมเข้าหายากสมัยแรกๆ
โอ้
เป็นคนที่ ไม่น่าคบ
เอ้า
<laughs> ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณครับ
อืม
จบแล้ว
จบแล้วจบแล้วแค่นี้แล้วกัน
เอาแล้วอย่างงี้พอถึงเราคิดว่าเขาเป็นแบบนั้นใช่ไหมแต่พอทุกคนบอกว่าเนี่ยเราอะเหมือนเขาเลยนะมันความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงอะเพราะตอนแรกเราคิดว่าเขาแบบขรึมๆแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่แปลกใจเท่าไหร่แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องดีมั้ง
อ่า
เออเพราะว่าสกายก็ ไม่รู้อ่ะเหมือนแบบโทนในการพูดมันเกี่ยวนะ
อืม
คือเราก็คิดอยู่ในใจว่าเป็นเรื่องดีเปล่าวะแต่ว่ามันคงเป็นเรื่องดีแหละถ้าเขาเหมือนเขาชมเราอยู่เออเวลาเขาพูดอ่ะ
อืม
เออเป็นคนแบบว่านอนสอนง่ายใช่ไหมเออ ขอบคุณยัง ว่านอนสอนง่ายว่านอนสอนง่าย เมื่อกี้ใช้คำผิดไปหน่อยแต่ตอนเนี้ยว่านอนสอนง่าย
ขอบคุณครับ
เออ เลือกคำถูกแล้ว
จบยังครับ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ขอบคุณครับ
มีเรื่องอะไรอีกอะประทับใจอะไรกันและกัน
เอ่อ
วีรกรรมก็ได้ มีไหม
ผมประทับใจในตัวปอนอีกเรื่องครับ คือตอนMy Ambulance นะครับตอนรักสุดใจ มันจะมีแบบว่าโปรแกรมจากพวกพี่ๆโปรดิวเซอร์แล้วก็ผู้กำกับ
อืม
ว่าให้ นักแสดงฟิตหุ่น เพราะอยากให้นักแสดงในเรื่องเนี้ย หุ่นดีกันทุกคนเพราะว่ามันจะมีซีนที่ถอดเสื้อ
อืม
ใช่ แล้วก็สามคนที่โดนหนักๆเนี่ยก็จะมีผมปอนแล้วก็บิลกิน ซึ่งก็แบบเราก็แข่งกันบิวกล้าม ใช่แล้วก็ทุกวันเนี่ยเราจะอัปเดตรูป ถอดเสื้อ
อืม
โชว์เรือนร่างของเราส่งไปในกลุ่มไลน์ แล้วก็ผ่านไปประมาณสัก3-4 เดือนปรากฏว่าปอนเป็นคนที่ หุ่นพัฒนาไปได้ไกลที่สุด
โอ้ยเอาขอบคุณความสุขเขา
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยเขาไม่ให้มาแตะตัวมัน
อ่าถือว่าชื่นชมเพื่อนในเรื่องนี้
อ๋อนี่ชมแบบชมจริงๆไม่มีเสแสร้งอะไรเลยเหรอ
ขอบคุณครับ อ๋อผมจริงใจตลอดไม่เหมือนคุณ
อ๋อ โอเค
พูดเรื่องจริงๆบ้างสิเรา
อ่ะปอนนะปอน
พูดเรื่องจริงใช่ไหมจริงๆเมื่อกี้ก็เรื่องจริงแต่ว่าเรื่องนี้ก็ได้ ถ้าให้ชมสกายเนี่ยผมคงชมว่าสกายเป็นคนที่ มีวิวัฒนาการใช้วิวัฒนาการมันฟังดูดีป่ะมันฟังดูดีวิวัฒนาการในการ
วัฒนาการ
แสดงในการใช้ชีวิตได้ล้นหลามมากๆ
อืม ยังไงยังไง
ใช้คำยิ่งใหญ่โตมาก
อื ม
เราใช้คำที่ยิ่งใหญ่ไปก่อน
อ่า
ขอบคุณครับ
อ่ะต่อ ตั้งแต่สมัยก็อย่างที่บอกเนาะตั้งแต่สมัยเจอกันแรกๆแบบ ไม่ได้เจอกันแรกๆตั้งแต่สมัยที่ผมติดตามผลงานเขาอะไรอย่างเงี้ยก็จนมาถึงมาดู Side by Side อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย ไอหมอนี่มันโหดเว้ย อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า พอได้เจอกันพอได้แบบคุยกันเรื่อยๆเนี่ยก็รู้สึกแบบรู้สึกประทับใจเล็กๆเล็กๆรู้สึกประทับใจเล็กๆนะครับ
ขอบคุณครับ
เล็กๆ
เล็ก
และแค่ไหน
ๆอ่ะ ถ้าเมาวีรกรรมเพื่อนที่คนยังไม่เคยเห็นแล้วเราได้เห็นอะมีไหม
เมาส์วีรกรรมเพื่อน
ผมขยายความต่อจากปาร์ตี้เมื่อกี้แล้วกันฮะ
<laughs> ไม่จบจากปาร์ตี้นั้นใช่ไหมเออเออเออ
ผม ไม่จบฮะ ผมขอขยายความว่าแต่มันไม่สามารถเล่า
อ่า
detail ได้ทั้งหมดนะฮะ
อ่ะ
แต่ด้วยปาร์ตี้นั้นนะฮะ
ครับ
มันเป็นครั้งแรกเลยครับที่ไม่มีใครในนาดาวเอาปอนอยู่ไม่มีใครเอามันลงเลย
โอ้
ไม่ว่าจะทำวิธีไหนก็ตาม
อืมอืม
คือแบบเหมือนมันเอา energy จากไหนไม่รู้มา คล้ายๆพี่มันเลย แนวเดียวกันเลย
<laughs> รู้สึกมันจะลามนะ
<laughs>
ลามไปละ
ใช่ฮะแต่ให้ทุกคนไปคิดต่อเองฮะว่ามันคืออะไร
อืมเอาปอนขอบคุณเพื่อน
ขอบคุณครับ
อืม
มันเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวเองเอ๊
ก็ไปครั้งเดียวมันก็ต้องเกิดขึ้นครั้งเดียวไปสองครั้งมันก็สองครั้งวะ
เหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปจำ
เดี๋ยวรอดูปีหน้า <laughs> เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะ
มีอะไรจะอยากจะแก้ตัวในความ energy แรงอะไรตอนนั้นไหม
อยากจะแก้ตัวนะฮะปัญหาคือจำไม่ได้ <laughs> ปัญหาคือผมจำอะไรไม่ค่อยได้อะไรก็เลย
ปอนมึงบอกจำไม่ได้เขาก็รู้หมดแล้วว่ามึงทำอะไร
อ๋อ เรื่องของสกายมุมของสกายที่แบบไม่มีคนได้แบบเจอเนาะ
อืม
น่าเป็นมุม ปกติคนรู้จักสกายในด้านไหนอะด้านไหนน่ารักหรือว่าด้านแบบ เป็นคนน่ารักเป็นคนดีเหรอ
ดีผมดีเสมอต้นเสมอปลาย
อืมใช่คนจะแบบรู้จักแต่เขาแบบเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งในจอและนอกจอ
จริงอะ
เออ
สกายนะเวลาเจอผมอย่างแรกคือเขาจะเข้ามาโจมตีผม
อืม
อย่างแรกที่ทำคือส่วนมากจะเป็นการบีบมือ เพราะผมเนี่ยด้วยความจริงใจของเพื่อนคนหนึ่งผมจะเข้าไปจับมือแบบ hey bro แล้วแบบสกายก็แบบ ทำตีเนียนแบบเอ้ยเป็นไงบ้างเว้ยสุดท้ายมันก็จะบีบมือผมแบบ ขยับไม่ได้อะ เลือดไหลเลือดหยุดไหลไปประมาณ2 วัน
เป็นการทักทายนะ
ก็มีด้านรุนแรงอะไรอย่างอันนี้แค่เริ่มต้นนะนี่แค่เริ่มต้นแบบด้านแบบรุนแรงเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้
ก็เรามันชาวฮิปฮอปนะโย่
เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยอยากจะจับมือสกายเท่าไหร่ละเจ็บตัว
สกายขอบคุณเพื่อน
ขอบคุณครับ อะไรวะ
มีเรื่องอะไรไหม
มีเรื่องอะไรอีกเนี่ย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
อ่ะสุดท้าย
สุดท้ายแล้วฮะ
ความจริงเกี่ยวกับเพื่อนที่คนอาจจะไม่รู้
ผมว่าจริงๆแล้วสกายเป็นคนที่ มีความดื้อเงียบนะ
อืม
อาจจะไม่ได้แบบพูดออกมาแบบตรงๆอะไรที่ไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่ก็จะเป็นคนที่ ไม่ ทำตามแต่แบบ ไม่ได้ commit กับมันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยถูกปะถูกปะถูกปะ
ขอบคุณครับ
อ๋อ ไม่แบบ confirm ไม่ได้ด้วย
ขอบคุณครับ
แต่ผมว่าสกายเป็นคนอย่างนี้นะ
ขอบคุณครับ
โดยแบบจากที่แบบเรียนรู้กันมาเรียนรู้ชีวิต
อืม เรียนรู้ชีวิตรู้จักกัน2-3
ไอ้ขอบ
ปีเรียนรู้ชีวิต
<laughs> เฮ้ย2-3 ปีถือว่าเยอะนะ
งั้นสกายพูดถึงความเรื่องเงียบของตัวเองก่อนเมื่อกี้ที่ปอนพูดไปอ่ะเรา
ผมเหรอครับไม่มีผมไม่เคยดื้อเลยแม้แต่วินาทีเดียว
เรา
นี่ไงนี่ไง
อืม
นี่ไง
เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าขอบคุณครับ พูดอย่างเดียว ใช่ฮะผมไม่เคยดื้อแม้แต่วินาทีเดียว
อืม
ใช่
คนดู
ผมอะเรียบร้อยทั้งในจอและนอกจอ ครับผม
คนดูเขาตัดสินยากแล้วนะตอนเนี้ย
ใช่ไม่ต้องตัดสินเลยคนดูรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนดี
ผมว่าคนดูน่าดูออกเลยครับว่าใครเขาเสแสร้ง
เนี่ยแต่เดี๋ยวปอนเนี่ยต้องร
อืม
อวันกระเทาะเปลือก
มันกระเทาะเปลือก
ทุกวันนี้ทุกคนอาจจะแบบยังไม่ได้เห็น มุมมืดของปอน
อ่า
อ๋อ ไหนมุมมืดของผมเป็นยังไงไหนบอกสิ
ปกติทุกคน บอกว่าให้ขอบคุณได้อย่างเดียวเอ๊ะนี่พูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวให้บิวกินมาตบเลย
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อ เห็นหรือยังนี่กระเทาะเปลือกเห็นหรือยังเมื่อกี้มุมเมื่อกี้นั่นแหละนั่นแหละ
บอก เขาบอกว่าให้
ตัวอย่าง
ขอบคุณครับอย่างเดียวเว้ยไม่เคารพกฎเลยเป็นหนู
อ๋อ ขอบคุณครับ โอเคโอเคโอเค
ใช่ฮะ
สกายเออเมาส์ไงเมาส์
เมื่อกี้บอกถึงไหนนะลืมมะเนี่ยเห็นไหม
พอเปลือกอะแล้วยังไงต่อ
กระเทาะเปลือกใช่ฮะต้องรอฮะปอนเนี่ยทุกคนไม่ได้เห็นมุมที่เขาเป็นเขาแบบว่าอยู่กับเพื่อนแล้วเป็นยังไง
อืม
อ่า
ใช่
ตอนนี้ยังเป็นตัวอ่อนอยู่ค่ะ
ตอนนี้ฮะเริ่มนะครับเริ่มแปลงร่างเป็นผีเสื้อ
อ่า
เฮ้ยผีเสื้อนี่ วงจรสุดท้ายแล้วบัว
ผีเสื้อหน้าเป็นวงจรสุดท้ายนะต่อไปก็เป็นปุ๋ยแล้ว
เป็นหนอนอยู่เป็นหนอนอยู่
อ่า
เป็นหนอนดักแด้ใช่
อืม
ครับผม
อ่ะ สุดท้ายอยากขอบคุณอะไรเพื่อน
อยากขอบคุณเลยเพื่อน
มีอะไรขอบคุณกันต้องมีดิ
ขอบคุณที่พวกเราหล่อเหมือนกันนะ
bro
ต่อยกลางอากาศ
บอลบอลบอลพูดบ้าง
ถ้าผมขอบคุณเนาะสกาย เราขอบคุณนายจริงๆนะ ที่คอยอยู่เคียงข้างเรามาเสมอ คอยเป็นเสาหลักของ ความสัมพันธ์ของเรา คอยเป็นเพื่อนที่ดีให้แก่กัน คอยเป็นคนที่หนุนหลังผมอยู่เสมอถึงแม้บางทีจะแทงข้างหลังบ้าง ขอบคุณ
ตอนเนี้ยคนกำลังสงสัยเอ๊ะสกายเป็นคนยังไงนะ
เอาจริงๆนะก็แบบเอ้ยก็ผมว่าสกายเป็นแบบเป็นเยี่ยงอย่างในแบบเป็น ใช้คำยิ่งใหญ่หน่อยเป็นเยี่ยงอย่างของการเติบโตของมนุษย์คนหนึ่งที่ดีสำหรับผมแล้วกัน
พวกเรา
เออ
นี่วนเวียนอยู่กับการเติบโต
การเติบโต
วัฏจักร Circle of
จริงเอ้ยไม่แต่แบบสกายถ้าเป็นแบบเป็นเยี่ยงอย่างแล้วกันนะแบบจะเอาแบบให้ผมเรียนรู้จากสกายเนาะก็น่าจะเป็นเรื่องของ การ commit การแบบ dedicate แบบ ตัวเองในการแสดงอะไรอย่างนี้ซะส่วนใหญ่ด้วยเป็นคนที่จริงใจเอ้ยไม่ใช่จริงใจจริงจังกับการแสดงกับตัวละครมากๆแบบเป็นคนที่ลงทุนนะครับกับการ แสดงเรื่องเรื่องหนึ่งมากๆครับ ก็ถือว่า ขอบคุณแล้วกันเนาะที่เป็นแบบอย่างให้ที่ดีให้กับคนคนอื่น
อ๋ออีกปอนมีอีกเรื่องหนึ่ง
อัน
ที่รู้สึกว่าแบบมันเก่งนะ
อืม
เอ้ย
เรื่องแบบว่าเรื่องเรียน
อ่าเออใช่ใช่เขาเหมือนอัจฉริยะเลยอะเรื่องเรียนอะ
ใช่ครับ อัจฉริยะเลยฮะใช่ครับยังกับ
เนาะ อืม
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์กับชาติมาเกิด
เออใช่ใช่
E เท่ากับ MC ยกกำลังสาม
เออ
สอง
อ๋อ
สอง
ใช่ครับเพราะว่าเนี่ยเราดูผิวเผินนะฮะปอนอาจจะเป็นแบบคนที่ดูเออ
<laughs>
เออดูแบบเฮ้ยไม่สนใจโลกแบบเดินเดินแล้วมองผีเสื้อแล้วก็แบบเดินไปเออใช่
เออเออ จระเข้อะไร
แต่แบบพอมองในมุมกลับกันนะมันแบบเป็นคนที่ เรียนจบภายในกำหนดแล้วก็เรียนดีด้วย
อืม
ใช่
ผมเสริมได้ไหมผมเสริมชมตัวเองแล้วกันผมเนี่ยเป็นคนที่ จริงจังกับการเรียนพอสมควรครับผมก็
อืม
รู้สึกว่าถ้ามีซาสกายอยากเอาเราเป็นแบบอย่างในเรื่องการเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ยินดี มากๆ
อ่ะ
อืม
เรียนจบพร้อมกันไหมเนี่ยเราเรียนจบพร้อมกันไหมอ่ะ
<laughs> จริงสกายโตกว่าผมปีหนึ่งนะครับแต่ผมไม่เคยเรียกสกายว่าพี่เลย
มึงอย่าพูดอะไรยิ่งพูดยิ่งแย่
อ๋อ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ยิ่งพูดยิ่ง
ได้เรื่องป่าวะ